ผิดหวังในความรัก คนรักตีตัวออกห่าง จะแก้ปัญหาอย่างไร ทุกข์ระทมขมขื่นใจเหลือเกิน สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนครับ วิธีแก้ปัญหาชีวิต วันนี้ในหัวข้อ ผิดหวังในความรัก คู่รักตีตัวออกห่าง วันหนึ่งที่สายโทรศัพท์ใน Messenger ดังขึ้นมา ปลายทางนั้นเป็นเสียงสะอึกสะอื้น แล้วก็บอกว่า หนูไม่อยากอยู่แล้ว ผมถามว่าจากที่เราเคยคุยกันมา วันนี้อะไรทำให้น้องรู้สึกถึงขนาดไม่อยากใช้ชีวิตอยู่แล้ว เขาบอกว่า แฟนของเขาซึ่งอยู่ในวัยทำงานเหมือนกัน ทั้งสองคนทำงานแล้วมีรายได้เลี้ยงตัวเองอยู่แล้ว คบกันมา 3-4 ปีแล้ว แน่นอน ด้วยความที่เป็นวัยผู้ใหญ่ เรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างลึกซึ้งนั้น ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่ผ่านไปปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปี ไม่มีความชัดเจนอะไร จากฝ่ายชาย แล้วก็ค่อยๆเว้นระยะห่างในการพบเจอขึ้นไปเรื่อยๆ เธอเศร้ามาก แต่วันนั้นที่โทรมา เพราะว่าท้ายสุดแล้ว เธอพยายามพูดคุยกันให้ชัดเจนว่าจะเอาไงกับชีวิต ที่ว่าจะแต่งงานด้วย จะแต่งงานด้วย มันเนิ่นนานมานานแล้ว สุดท้ายฝ่ายชายก็บอกว่ายังไม่พร้อม และจะพร้อมเมื่อไหร่ ไม่เคยมีความมุ่งมั่น มีเวลากรอบเวลาที่ชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เจอใจสลาย เมื่อครั้งหลังสุด ฝ่ายชายนอกจากบอกว่า ไม่พร้อมในการแต่งงานแล้ว ยังบอกด้วยว่า ยังไม่สะดวกที่จะไปบอกเรื่องความรักหรือการใช้ชีวิตร่วมกัน กับพ่อแม่ฝ่ายชายเพื่อจะผลักดันเรื่องการแต่งงานให้เกิดขึ้น โอกาสการจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันของเธอดับวูบลง วันนั้นเธอได้ทำร้ายตัวเองโดยการกินบางสิ่งบางอย่างไป เพื่อให้เธอไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีก ผมบอกว่าตอนนี้ที่เร่งด่วนที่สุดต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ ก่อนที่สิ่งที่กินเข้าไปนั้นมันจะกำเริบรุนแรง แล้วรีบโทรบอกคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าเราหมดสติไปก่อนนะครับ ที่ เราจะถึงโรงพยาบาลอย่างน้อยญาติพี่น้องคนใกล้ชิดจะได้มาช่วยเหลือดูแล นะครับ ผ่านไปหลังจากการ ล้างท้อง ในเวลาถัดมา เธอโทรกลับมาหาผมอีกครั้ง สิ่งที่เราควรจะระมัดระวังที่สุดสำหรับผู้ที่สูญเสียแล้วก็มีการทำร้ายตัวเองนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับผู้ชมผู้ฟังที่รัก ซ้ำอีก นะครับหรือที่ถ้าเป็นแผ่นดินไหวก็เรียก after shock นะมันตามมาอีก การคิดทำร้ายตัวเองนั้นมันอาจจะตามอีกใน24ชั่วโมงถึง48ชั่วโมงงั้นเราญาติพี่น้องคนใกล้ชิดต้องคอยอยู่เป็นเพื่อนนะฮะ อยู่เป็นกำลังใจ วันนั้น เธอได้โทรมาอีก นะครับ บอกว่าตอนนี้ หมอล้างท้องให้เธอยังอยู่ในโรงพยาบาลแต่ความรู้สึกเธอไม่ดีขึ้นเลย นะครับ ผมก็ถามเธอว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เปิดโอกาสให้เธอเล่า อย่างยืดยาวถึงความทุกข์ระทมน้ำตานองหน้าของเธอ หลังจากนั้น ในฐานะเพื่อนหนุนใจ ผมได้แบ่งปันประสบการณ์ที่ผมเคยผิดหวังในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่อง ความรัก ไม่ว่าจะเรื่องการที่ครอบครัวล่มสลาย ให้เธอฟังว่า ผมเอง ก็เคยผ่านความทุกข์ระทมขมขื่นอย่างนั้นมาเช่นเดียวกัน และในท่อนสุดท้าย ผมชวนเธอ ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นโดยการถามว่า แล้วเวลาที่เหลืออยู่นี้ เธออยากจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อใคร เธอบอกว่า เธออยาก จะดูแลแม่ เพราะแม่เสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น แม่เป็นผู้หญิงคนเดียวในหญิงไทยกว่า35ล้านคน ที่รักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข แม่ เป็นคนเดียวที่เหมือนตู้ ATM เคลื่อนที่ เหมือนแอปกดเงินเคลื่อนที่ แต่ password หรือรหัสผ่านที่เงินจะไหลออกมาให้เธอนั้นไม่ใช่รหัสที่เป็นตัวเลขตัวอักษร แต่เป็นรหัสของความรักแท้ที่บริสุทธิ์ที่แม่มีให้เธอ นั่นคือสิ่งที่ผมแบ่งปันกับเธอ และผมก็ถามต่อว่าแล้วเธออยากจะทำอะไรให้คุณแม่มีความสุข เธอก็พรั่งพรูออกมา ว่าเธออยากทำตรงนั้นยังไม่ได้ทำอยากทำตรงนี้ไม่ได้ทำนะครับ แล้วเราก็วางแผนร่วมกันว่าเดี๋ยวถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วสิ่งแรกจะทำอะไรให้คุณแม่ได้ นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าคุณแม่มาเยี่ยม ช่วงเย็น ให้กอดคุณแม่ บอกรักคุณแม่ แล้วก็หอมแก้มคุณแม่ ว่า หนูขอโทษที่ทำให้แม่ทุกข์ใจเสียใจที่หนูทำร้ายตัวเอง จากนี้ไปหนูจะเปลี่ยนพลังตรงนั้น มาคอยดูแลเอาใจใส่แม่ ผม ชี้ชวนเธอต่อว่าถ้าได้คุยกับแม่แล้วลองถามซิว่าแม่ต้องการอะไรจากเธอมากที่สุด หลังจากนั้นมาเธอได้บอกผมจากปากของเธอเองว่า แม่เธอแค่อยากเห็นเธอมีความสุข อยากเห็นเธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แค่เธอไม่คิดทำร้ายทำลายตัวเองอีก นั่นก็เป็นของขวัญชิ้นประเสริฐให้แม่แล้ว นี่แหละครับ หัวอกของลูกผู้หญิงผู้เป็นแม่ รักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข มีให้กับลูกในไส้เสมอและตลอดไปในชีวิต ขอเทิดทูนบุญคุณของบุพการี ทั้งบิดาและมารดา ที่มีแต่จิตที่คิดจะให้อภัยและอโหสิกรรม แต่ส่วนท่านไหนที่มีบุพการี ที่อาจจะคลาดเคลื่อนแตกต่างไปจากนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกขัดเคือง หรือในบางมิติคุณรู้สึกถูกทำร้ายมั่ง อย่างน้อยขอให้รู้ว่า ชีวิตของคุณที่ยังดำรงอยู่ได้ ก็มีชายหญิง2คนนี้เท่านั้น ใน 70 ล้านคนที่เป็นคนไทย และ 7,000 ล้านคนทั่วโลก ที่ให้โอกาสเราเกิดมา ลองมองหาแง่ดี ของ คุณพ่อคุณแม่ของเรา ลองมองหาแง่ดีของตัวเรา และลองเขียนมันออกมาสิครับ ชีวิตคุณยังเหลืออะไรดีๆอีกตั้งเยอะ การผิดพลาดหวัง จากคู่รักคนหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าคุณสูญเสียคุณค่าแท้ในตัวคุณไปนะครับ ตัวคุณยังเป็นเพชรเม็ดงาม ตัวคุณยังเป็นทองแท้อยู่ ถ้าเป็นเหล็กเมื่อผ่านไฟอุปสรรคแรงกล้าแล้ว มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ต่อไปคุณจะเก็บความรักของคุณ ไว้คนที่เห็นคุณค่าเท่านั้น ซึ่งต้องใช้กาลเวลาพิสูจน์ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจกันนะครับ แล้วที่สำคัญ เก็บรักไว้ นะครับ อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม แบ่งปันออกไปแล้วเหลือใจเผื่อใจไว้ ที่จะรักตัวเอง รักบุพการี เพื่อนและญาติพี่น้องของเราด้วย ชีวิตคุณยังมีคุณค่าอีกมากมาย ลองดูนะครับ เขียนสิ่งดีความสามารถ ที่คุณมีออกมาทั้งหลายทั้งปวง แล้วลองดูสิครับ คุณยังมีอะไรดีๆในชีวิตเหลืออีกตั้งเยอะ เขียนออกมาสิครับว่าคุณอยากใช้เวลาที่เหลือของชีวิตเพื่อใคร อย่าลืมนะครับ การดำรงอยู่ของคน การที่คุณยังมีชีวิตอยู่ มีความหมายสำหรับใครบางคนเสมอ นะครับ แล้วถ้าไม่ชัดเจน ต้องการแบ่งปันความรู้สึก นอกจากเขียนลงมาในกล่องความเห็นด้านล่างแล้ว ผมจะยินดีมากถ้าคุณจะเชื่อมต่อมา ทาง Messenger Facebook ไกร ไกรณรงค์นะครับ เขียนรายละเอียดไว้ให้ ที่รายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ กดลูกศรหัวทิ่มลงจะขยายออกมา เจอช่องทางการติดต่อ รวมทั้ง LINE ID ผมโทรฟรี ทั่วโลกไม่เสียสตางค์เลย เช่นเดียวกับ Messenger Line ID ผม KRAI SOS นะครับ หรือพูดโดยละเอียดก็ KRAI S สิงคโปร์ O แล้วก็ S สิงคโปร์อ่านรวมว่าไกร SOS นะครับ ก็โทรมาพูดคุยกัน ผมยินดีรับฟังทุกปัญหา นะครับ แล้วอยากจะบอกว่าคุณไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนเดียวที่ทุกข์อยู่ในโลกใบนี้ บางคนก็อาจจะร่ำรวยเงินทอง แต่ครอบครัวก็อาจจะไม่อบอุ่นก็ได้ บางคนครอบครัวเขาอบอุ่น แต่เขาอาจจะผิดหวังเรื่องการงานก็ได้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนล้วนแต่มีมุมที่สำเร็จและมุมที่ล้มเหลว ไม่แตกต่างกันครับ ถัวเฉลี่ยแล้วต้องเจอทั้งสุขและทุกข์ ปะปนกัน ถ้าคุณอยู่บนโลกนี้นานพอ คุณจะเจอทั้งมืดและสว่าง แล้วก็กลับมามืดแล้วก็กลับมาสว่างอีก หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ คุณจะเจอทั้งสุขและทุกข์ เจอทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาว นะครับ เป็นนิรันดร์ นอกเสียจากคุณออกไปจาก วงเวียนวังวนเหล่านี้ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกครับที่วันนี้เราจะมีความทุกข์หรือเจอปัญหาอุปสรรค เพื่อนหนุนใจขอเป็นกำลัง ใจอยู่เคียงข้างก้าวไปกับคุณ หรือถ้าวันนี้คุณไม่อยากก้าวไปไหน เพื่อนหนุนใจยินดีรับฟังและนั่งเป็นเพื่อนคุณ นะครับ ขอเป็นแรงใจดีๆ พลังชีวิตที่งดงาม ขอให้คุณค้นพบเจอความดีงามในตัวเอง ค้นพบเจอความสามารถ และพลังชีวิตของคุณให้เจอนะครับ ว่าคุณมีดีอะไรในชีวิตตั้งแต่เกิดมา คุณเคยทำอะไรสำเร็จ และคุณรักใครที่สุด อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองและคนที่รัก ให้มีความสุขได้บ้าง ขอให้คุณก้าวข้ามผ่านพ้นทุกอุปสรรค มีความสุขสำเร็จ ในสิ่งดีงามที่มุ่งหมายไว้ สวัสดีมีความสุขอยู่กับทุกปัจจุบันขณะครับ